สวัสดีครับมาตามสัญญาครับอาจารย์หนุ่มพุทธคุณนะครับวันนี้จะพามาชมพระ เนื้อชินสนิมแดงนะครับ มีชื่อว่าพระนารายณ์อวตารนะครับ พิมพ์พระนารายณ์อวตารนะครับพิมพ์เนี้ยก็จะมีสองพิมพ์นะครับมีเป็นเนื้ออย่างนี้แหละครับเป็นเนื้อชินสนิมแดงหรืออาจจะเป็นชินสนิม เนื้อเขียวนะครับ อ่าก็จะมีเป็นนารายณ์ทรงปืนอีกพิมพ์หนึ่งก็จะเหมือนกับมีแบกปืนยาวไว้ตรงเนี้ยนะครับองค์พระสองข้างเนี่ยจริงๆแล้วเป็นพระเจ้าสามพระองค์นะเนี่ยนะครับ อ่านะครับอันนี้เป็นนารายณ์อวตารคือไม่มีแบกปืนถ้านารายณ์ทรงปืนก็จะมียาวๆเหมือนแบกปืนนะครับ อันนี้เป็นเนื้อชินสนิมแดงนะครับ เป็นพระยุคโบราณเลยในยุคที่ลบพุ่งแย่งชิงดินแดนกันเพราะฉะนั้นพระในยุคนี้ส่วนมากแล้วก็จะ ปลุกเสกให้มีพุทธคุณทางด้าน หนังเหนียวอะฮะคงกระพันนะครับแล้วก็มีเมตตาด้วยนะครับก็ที่ผมเคยเรียนให้ทราบว่าพระเนื้อชินส่วนมากจะเป็น คือจะเน้นเมตตาก่อนนะครับถ้าศัตรูไม่เมตตาจะเอาเรื่องจะทำร้ายเงี้ยก็ ฟันแทงไม่เข้านะครับก็คือหนังเหนียวคงกระพันเดี๋ยวเราจะมาส่องกล้องกันดูนะครับพระ เนื้อชินเนี่ยมีอายุ มาไม่แพ้พวกพระเนื้อดินแล้วครับนะครับเพราะเป็นพระโบราณนะครับ วิธีสังเกต เนื้อชินเนี่ยนะครับ คราบกุก็จะเหมือนปนๆเหมือนหนังคางคกอะนะครับ ก็จะฟูๆนะบางทีก็มีแตกระเบิดออกมาจากข้างในเลยจะไม่ใช่เป็นสี น้ำตาลมาพ่นทับนะครับอันนั้นคือพระเก๊นะครับจะสังเกตง่าย คราบกรุพวกเนี้ย จะนวลตานะครับคราบสนิมคราบอะไรเงี้ยจะนวลตามากนะครับ วิธีสังเกตอันนี้แท้แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณไม่เชื่อก็มาหาผม มารับการแตะถ่ายพุทธคุณนะครับอันนี้จะให้ดูเห็นไหมฮะจะเหมือนหนังคางคก ฟูฟูปนๆออกมานะครับ ก็คือเอ่อเนื้อชินสนิมแดงนะครับ ใน สารระบบของ ผู้นิยมพระเครื่องก็จะเรียกกันอย่างนั้นนะครับพระนารายณ์อวตารนะครับเดี๋ยว นารายณ์ทรงปืนเนี่ยผมไม่มีนะครับไม่มีของแท้มีแต่ของเก๊ก็เลย ไม่โชว์นะครับ <laughs> เลยโชว์องค์นี้ละกันนะครับ พุทธศิลป์สวยสดงดงามมากนะครับเป็นองค์กลางที่เป็นนาคปกเห็นไหมฮะ แล้วก็มีอันนี้เป็นพระในคอผมเลยนะในชุดของเนื้อชินนะครับอันนี้จะเป็นพระ มหาอุด บทวัดดอนตะลุงราชบุรีนะครับพระเหนียวนะฮะส่วนนี้ก็คือพระกลับร้ายกลายเป็นดีมเหสวนนี่คือพระในคอผมเป็นชุดชุดที่ใส่เนื้อชินนะครับ คือผมก็ใส่ไปอย่างนั้นล่ะนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้อะไรมากมายผมเป็นพุทธพระศรีอานเนี่ยผมมี วิชาอะไรต่างๆนานานี่ที่อาจารย์ลง